ขอความนอบน้อมจึงมีแด่ครูบาเจ้าพรหมา พฺรหฺมจกฺโก หรือพระสุพรหมญาณเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้า พระอุปัชฌายะตี้เคารพรักอย่างสูงยิ่ง ครูบาเจ้าเป๋นอุปัชฌาย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเกยอาศัยบารมีครูบาอยู่ เป๋นเวลาเถิง 7 ปี๋ ณ ตี้วัดพระบาทตากผ้า ตั้งแต่ปี๋ 2518 จ๋นเถิง พ.ศ. 2525 จึงได้มาสร้างวัดปฏิบัติธรรมอยู่ตี้วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปั๋ง อำเภอป๊าว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้น้อมกราบครูบาเจ้าสามครั้ง ด้วยความเคารพรักอย่างสูง ท่วมท้นหัวใจ๋ของอาตมา อาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณ ซึ่งอยู่ตี้วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปั๋ง อำเภอป๊าว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ได้มานั่ง ณ เฉพาะรูปปั้นของหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมา จึงน้อมครูบาเจ้า และขอเจริญพรญาติโยมตังหลาย รูปปั้นตี้ท่านหันอยู่นี้ คือรูปปั้นของครูบาเจ้า ตี้ท่านครูบาเปิ้นเป๋นตี้เคารพนับถือของคนทั่วไป ไปตี้ไหนๆ ก็จะหันรูปปั้นครูบา จะหันรูปภาพครูบา ครูบาเจ้าเปิ้นมีคติธรรมประจ๋ำใจ๋อยู่กำนึ่ง ซึ่งเป๋นคติธรรมจากอุปัชฌาย์ของต้าน คือครูบาแก้วขัตติโย วัดป่าเหียง ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำปูน พระอุปัชฌายะของท่าน ท่านได้ฮับกำอู้ของอาจ๋ารย์ท่านว่า ถ้าฮักตั๋วก็จงตั้งใจ๋ปฏิบัติธรรม กำนี้เปิ้นได้กล่าวเอาไว้ และเปิ้นบอกว่าเป๋นเสียงตี้มันบ่จืดจ๋างจากหูไปเลย เหมือนกับเสียงก้องอยู่ในหูตลอดท่าน คือก๋านฮักชีวิต ฮักตั๋ว เข้ามาบวชแล้วจะต้องปฏิบัติธรรม คือเจริญศีลสมาธิปัญญา ถ้าบ่ปฏิบัติธรรมด้วยศีลสมาธิปัญญา ก็ถือว่าเกิดมาในจาตินี้ก็เสียจาติเกิด เสียทีตี้เกิดมาเป๋นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเฮาจะต้องปฏิบัติธรรม ก๋านปฏิบัติธรรมนี้ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ก็ต้องอาศัยก๋านเจริญแนวทางตี้เป๋นเอกายนมรรค หรือทางสายเอกได้แก่สติปัฏฐานตังสี่ คือกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา ธัมมานุปัสสนา นี่ครูบาเจ้าเปิ้นเดินทางสายนี้ และมุ่งหวังตี้จะเข้าสู่ซึ่งมรรคผลนิพพาน อันเป๋นตี้สุดปริโยสาร ฉะนั้นเฮาต้านตังหลาย เมื่อได้มาหันครูบาเจ้าแล้ว เฮาก็จะตวยฮอยครูบาวิปัสสนาสองใจ๋นะ เฮาจะเอากำสอนครูบาเจ้าตี้เปิ้นได้สอนเอาไว้ และเอาแนวทางครูบาเจ้าตี้ครูบาเจ้าเปิ้นได้ปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วเอามาสอนใจ๋ตั๋วเก่าของเฮา หื้อตั๋วของเฮานี้ได้ปฏิบัติตวยฮอยเหมือนกับครูบาเจ้าตี้เปิ้นได้เดินทางไปแล้ว สู่มรรคผลนิพพาน ฉะนั้นก๋านเข้ามากราบครูบาอาจ๋ารย์ต่างๆ แม้ว่าเฮาจะกราบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครั้งก็ต๋าม แต่ถ้าเฮาบ่ได้ปฏิบัติต๋ามกำสอนของต้าน ก็บ่มีค่าอะหยัง เหมือนกับตี้เปิ้นว่าเอาไว้ว่า ธรรมใดๆ ก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ฉะนั้นเราจะต้องฝึกหัดปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานไปตวย เพื่อตี้จะหื้อได้มาซึ่งศีล สมาธิ ปัญญา ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร